เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 32 ตอนที่มู่อิงซีตื่นขึ้นมา ท้องฟ้าก็มืดแล้ว เธอกวาดตามองดูโดยรอบ เมื่อพบว่าตอนนี้นอนอยู่บนเตียงตัวเอง ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ความรู้สึกไม่สบายท้องน้อยลดลงไปมาก แต่ยังคงรู้สึกปวดมวนอยู่บ้าง เอียด เสียงประตูห้องถูกผลักเปิดออก เถาเอ๋อที่ยกถ้วยยาเดินเข้ามาในห้อง มองเห็นผู้เป็นนายนั่งเหม่อลอยอยู่บนเตียง ก็รีบวิ่งมาพระชายา ท่านตื่นแล้ว รีบนอนกลับลงไปเพคะ อย่าลุกขึ้นมา จะได้ไม่หนาว โม่อิงซีนิ่งเงียบ นี่เธอแค่มีฤดู ไม่ได้เจ็บป่วยหนักหนาสักหน่อย เหตุใดจะลุกขึ้นมาไม่ได้ พระชายา รีบดื่มยาถ้วยนี้ ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะเพคะ นี่คือยาที่ท่านอ๋องสั่ง ให้ไถหมัวมัวต้มให้เพคะเมื่อเถาเอ๋อพูดถึงโม่จิงอี้ นางก็กระพริบตาปริบๆ มองมาทางมู่อิงซี สีหน้าคลุมเครือเป็นอย่างมาก โม่อิงซีมองดูเพียงนิด ในเวลาอันรวดเร็ว ก็แยกกลิ่นเครื่องปรุงยาในถ้วยออก ยานี้เหมาะกับหญิงสาวที่มีอาการปวดท้องระดู เป็นโม่จิงอี้สั่งมาจริง หรือว่าเถาเอ๋อพูดไปส่งเดช แต่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหนยานี้ช่วยเธอได้จริง ดังนั้นจึงรีบรับยาถ้วยนั้นแล้วดื่มลงไปทันที พระชายา ท่านไม่รู้เลยหรือ ท่านอ๋องอุ้มท่านกลับมาที่ห้อง บอกให้บ่าวรีบเช็ดตัวให้ท่าน บ่าวมองเห็นตอนที่ท่านอ๋องวางท่านลง ทั้งมือเต็มไปด้วยเลือด พรูด มู่อิงซีฟังถึงตรงนี้ ยาในปากก็พ่นออกมาทั้งหมด เธอสำลักกระอักกระไอ พาให้ท้องน้อยยิ่งเจ็บมากขึ้น แต่เธอในเวลานี้ไม่มีเวลาใส่ใจ จ้องมองเถาเอ๋อแล้วถาม แคกแคก เถาเอ๋อ เจ้ากำลังบอกว่า ตอนโม่จิงอี้พาข้ากลับมา เลือดนั่น เขาได้พูดอะไรหรือไม่ เพคะ แต่ท่านอ๋องมิได้พูดอะไร เพียงล้างมือเงียบๆ แล้วสั่งให้บ่าวดูแลท่าน จากนั้นก็ออกไปเพคะ มู่อิงซีวางถ้วยยาลง รู้สึกอับอายจนต้องยกมือขึ้นปิดหน้าไว้ นี่มันช่างน่าอับอายนัก หลังจากนี้เธอจะเจอหน้าเขาได้อย่างไร พระชายา สีหน้าท่านยังดูไม่ดี บ่าวประคองท่านนอนลงดีหรือไม่ ท่านต้องพักผ่อนให้ดีนะเพคะ เถาเอ๋อคิดว่าความอับอายของนางคือการเขินอาย ก็ป้องปากแอบยิ้ม ประคองนางนอนลงแล้วดึงผ้าห่มคลุมให้ มู่อิงซีนอนอยู่บนเตียง จ้องมองยอดสูงสุดของเตียง ดวงตาทั้งสองข้างเหม่อลอยทว่าเธอคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน ว่าหลังจากนี้ยังมีเรื่องที่น่ากลัวกว่าเกิดขึ้น วันรุ่งขึ้น ประตูเรือนทิศตะวันตกถูกคนเคาะไม่หยุด หลังเถาเอ๋อเปิดประตูออก ก็หอบของขวัญกองหนึ่งเข้ามา เพียงแค่2 วัน บนโต๊ะในห้องมู่อิงซี ตรงมุมห้องมีของขวัญกองอยู่เต็มกองหนึ่งแล้ว เถาเอ๋อฉีกกระดาษที่ห่อออกทีละกอง พบว่าทั้งหมดคือของบำรุง ทั้งโสมคน เขาอ่อนของกวางตัวผู้ เห็ดหูหนูขาวที่ควรมีก็มี พระชายา ทั้งหมดนี่คือของบำรุงเพคะ โมอิงซีขมวดคิ้ว รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องแปลก จวนอ๋องหลายเดือนมานี้ แต่ไหนแต่ไรไม่ว่าจะของล้ำค่าอย่างเพชรพลอยไข่มุกเครื่องประดับ กระทั่งเสื้อผ้าก็มีได้ส่งมาให้เธอ2 วันนี้กลับส่งของบำรุงมามากมายขนาดนี้ โมจิงอี้คิดจะทำอะไร เมื่อมีคนเคาะประตูเรือนอีกครั้ง โมอิงซีจึงเดินออกไปเปิดประตูด้วยตนเอง พระชายา นี่คือของที่ท่านอ๋องให้ข้าน้อยนำมาส่งให้ท่าน ที่ประตูด้านนอก คนใช้ในจวนอ๋องหอบของขวัญอีกกองหนึ่งมาส่งมอบให้นาง ตอนนี้เขาอยู่ไหน ทูลพระชายา ท่านอ๋องอยู่ในห้อง เพิ่งส่งแขกไม่น้อยกลับ เถาเอ๋อนำของเข้าไปเก็บในห้อง โมอิงซีไม่รอเขาพูดจบ ส่งสัญญาณให้เถาเอ๋อที่อยู่ด้านหลัง รับของขวัญไปเก็บ จากนั้นจึงเดินตรงไปยังห้องโถงด้านนอก เธอเพิ่งจะเลี้ยวออกจากระเบียงทางเดิน ก็พบเข้ากับพ่อบ้านเก๋อ อีกฝ่ายพอมองเห็นเธอก็ตกอกตกใจยกใหญ่ รีบเดินมาห้ามปราม พระชายา ลมแรง ร่างกายท่านอ่อนแอ ไม่สามารถต้องลมได้ เหตุใดจึงออกมา มีเรื่องอะไรสั่งคนในจวนก็ได้แล้ว พ่อบ้านเก๋อ ข้าไม่ได้เป็นอะไร มุมปากมู่อิงซียกขึ้นเล็กน้อย นี่เธอพิการแล้วหรือ พูดจบก็ไม่รอการปฏิเสธจากพ่อบ้านเก๋อ เธอเดินผ่านเขาไปยังห้องโถง ภายในห้องโถง โมจิงอี้และลู่เซาเฉินนั่งตรงข้ามกัน กำลังดื่มเหล้า พอเห็นเธอปรากฏตัว พัดในมือของลู่เซาเฉินก็สะบัดออก ยิ้มพลางเอ่ยกลัวหัวเราะ พี่สะใภ้ได้ยินมาว่า2 วันก่อน ท่านไม่ระวังตัวทำให้แท้ง ท่านออกมาเดินเล่นเช่นนี้ เกรงว่าจะไม่ดีต่อร่างกาย แท้งหรือ มู่อิงซีรู้สึกสับสนอย่างที่สุด มองไปทางโม่จิงอี้ บังเอิญเขามองมาพอดี เธอพลันนึกขึ้นได้ถึงเรื่องเมื่อวาน กับคำพูดที่เถาเอ๋อบอกกับเธอ สายตามองไปที่โม่จิงอี้ เธอรู้สึกอึดอัดวางตัวไม่ถูก จึงเบนสายตาหนีอย่างรวดเร็ว หรือว่ามิใช่ ได้ยินว่าเป็นคนในวังส่งข่าวออกมา เมื่อคืนที่หอชมจันทร์ของข้า ก็มีทั้งอ๋องและคุณชายไม่น้อย ที่กำลังพูดคุยกันเรื่องนี้ ชื่อเสียงจิงอี้เทพแห่งสงครามที่เมืองหลวงนั้นโด่งดัง แม้จะเป็นเรื่องเล็กเท่าเมล็ดงา ขอเพียงเกี่ยวข้องกับเขา ก็สามารถแพร่สะพัดไปได้ทั้งหมด ประกอบกับฐานะที่พิเศษของท่าน เพียงแค่เรื่องนี้ถูกพูดออกไปในหอชมจันทร์ ก็สามารถแพร่สะพัดไปทั่วทั้งเมืองหลวงได้มิใช่หรือ ข้านั่งอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว มีขุนนางตำแหน่งใหญ่หลายคน ส่งข้าวของบำรุงมามอบให้ท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า พี่สะใภ้ ท่านอายุอย่างน้อย ต้องเชื่อในความสามารถของจิงอี้ รักษาร่างกายให้ดี จากนี้จะให้กำเนิดสัก8 คน 10 คนย่อมมิใช่ปัญหา ที่แท้ของบำรุงเหล่านั้นที่ส่งมายังเรือนของเธอ ต่างก็เป็นของขุนนางใหญ่ส่งมา มู่อิงซีกัดฟัน จ้องมองไปทางลู่เศร้าเฉิน จากนั้นจึงหันมองไปทางโม่จิงอี้ ซึ่งกำลังลิ้มรสสุราอย่างสบายอกสบายใจ คล้ายไม่รู้เรื่องรู้ราว เธอกล้าวเท้าเดินไปข้างหน้า ดึงไหล่เขา กดเสียงต่ำกล่าว ท่าน ออกมาด้านนอกหน่อย โมจิงอี้ขมวดคิ้ว ไม่ได้ปฏิเสธ ลุกขึ้นยืนแล้วเดินตามโมอิงซีออกไปด้านนอกห้องโถง ทั้งสองคนยืนอยู่ที่ระเบียงทางเดินคดเคี้ยว เธอจ้องมองเขาเขม็ง เหตุใดเรื่องราวจึงกลายเป็น ข้าแท้ง พูดถึงเรื่องเมื่อวาน ใบหน้าเธอพลันร้อนเผา รู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เมื่อวานที่อุทยานดอกไม้วี่ ผิงเล่อมองเห็นเลือดบนมือข้า เรื่องนี้จึงแพร่สะพัดออกไป ทั้งที่ท่านก็รู้ดี เหตุใดจึงไม่อธิบาย เธอโมโหขึ้นมา เห็นอยู่ว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดดีอยู่แล้ว ริมฝีปากโม่จิงอี้ฉีกออกเป็นรอยยิ้ม พลางถามกลับ อธิบายเรื่องใด เรื่องที่เจ้ามีฤดู เจ้าแน่ใจหรือว่าบอกเช่นนั้นดีกว่าการแท้ง โม่อิงซีไร้คำพูด จริงดังว่าหากเขาอธิบายเช่นนั้น หลังจากนี้เธอคงไม่มีหน้าพบเจอผู้ใด มองดูสีหน้าที่มีรอยยิ้มเย้ยหยันของเขา เธอจ้องมองกลับอย่างดุดันกล่าว ได้ ข้าไม่สนว่าท่านพูดอะไร แต่ความจริงคือข้ามิได้เป็นอะไร ไม่ต้องการของบำรุงเหล่านั้น เอาพวกมันออกไปให้หมด ของบำรุงเป็นพวกเขาส่งมาให้เจ้า ทั้งหมดคือสมุนไพรหายาก ไม่รับก็เสียเปล่ามิใช่ว่าเจ้าคลั่งไคล้ในสมุนไพรหรอกหรือ ข้าคิดว่าเจ้าสามารถนำมันไปใช้ได้ อีกทั้งเจ้าแน่ใจหรือว่าตัวเองไม่เป็นไร ข้าไม่เคยรู้เลยว่าเมื่อหญิงสาวมีฤดูจะถึงกับสลบไป เสียทีที่เจ้าเป็นหมอชำนาญวิชาแพทย์ ของบำรุงเก็บไว้ จะใช้บำรุงยาหรือบำรุงร่างกายตัวเองก็แล้วแต่เจ้า พูดจบก็กลอกตาใส่นาง ก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไปห้องโถง เมื่อวานท่านบอกว่าวังหลวงมิใช่ทางผ่าน ไม่อาจแวะรับข้ากลับจวน เหตุใดภายหลังจึงกลับไปอีก ขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าไปในห้องโถง เธอก็รีบถามด้วยความสงสัย ฝีเท้าโม่จิ่งอี้หยุดชะงัก ที่จริงเขาเองก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ก่อนกลับจวนถึงพลั้งปาก บอกเก๋อเฉาให้นำรถม้าไปที่วังหลวง คล้ายกับว่าเวลานั้น ในหัวเขามีสายตาอ้อนวอนของนางโผล่ขึ้นมา ในความทรงจำอยู่ตลอด ยังดีที่เขามาทันท่วงที มิเช่นนั้นหากรอหมอหลวงมาถึง วันนี้เรื่องที่ถูกเล่าลือออกไป ไม่รู้ว่าจะเป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังอย่างไรบ้าง เขาหมุนตัวกลับมา ยิ้มมองไปทางนาง เมื่อวานเฒ่าแก่เหวยมอบเครื่องปรุงยา ที่มีผลบำรุงผิวพรรณ ทีแรกข้าคิดจะนำไปถวายแก่เสด็จแม่ น่าเสียดาย ยังไปไม่ทันถึงตำหนักซีอินก็เห็นเจ้าล้มลงไป เขาพูดพลางยื่นพัดที่อยู่ในมือ แหย่ไปที่หน้าของนางอย่างหยอกล้อ เจ้าคงไม่คิดว่าข้าจงใจกลับไปรับเจ้ากลับจวน เธอเบ้ปาก ข้าเพียงคิดว่าท่านเปลี่ยนนิสัย ที่แท้นี่ก็เป็นความเข้าใจผิด ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าเองก็ไม่ถือว่าติดค้างอะไรท่าน อีกอย่างของบำรุงที่ส่งไปให้ ข้าตกลงรับไว้ทั้งหมด แต่อย่าส่งอะไรไปที่เรือนข้าอีก ทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้แล้ว เธอก็เดินจากไปยังเรือนทิศตะวันตก โดยไม่หันกลับมามอง ข่าวที่มู่อิงซีแท้งแพร่สะพัดออกไป ไทเฮาได้ยินเรื่องนี้ จึงรีบเลื่อนเวลาแต่งชายารองของโม่จิ่งอี้ให้เร็วขึ้น ถึงกับลงมือเฟ้นหาคนมารับหน้าที่จัดการเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตนเอง เถาเอ๋อเคาะประตูห้องหนังสือของมู่อิงซี แล้วรีบเปิดออก ทั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความร้อนใจ พระชายา เกิดเรื่องแล้วเพคะ เกิดเรื่องอะไร มู่อิงซีเงยหน้าขึ้นจากกองสมุนไพร มองนางอย่างสงสัย พระชายา วันนี้พ่อบ้านเก๋อพาคนมาตกแต่งจวนอ๋อง ตามที่ต่างๆล้วนแต่ติดตัวอักษรสีแดงตัวใหญ่ และผ้าไหมสีแดง ได้ยินว่าอีก2 วัน ท่านอ๋องจะต้อนรับการแต่งเข้าของบุตรสาวคนโปรดของอุ๋ยซือเฉิงเป็นชายารอง ของมั่นก็กำหนดแล้ว โอ้ เรื่องนี้ข้ารู้ โมอิงซีพูดโอ้ออกมาคำหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรอีก ก้มหน้าลงบทสมุนไพรต่อ พระชายา เถาเอ๋อจ้องมองนางตาโตอย่างไม่อยากเชื่อ ระดับเสียงก็สูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ท่านอ๋องแต่งชายารองเข้ามา เหตุใดท่านจึงไม่กังวลสักนิด เหตุใดต้องกังวล โมอิงซีขมวดคิ้ว เธอเข้าใจว่าเถาเอ๋อกำลังกังวลแทนตน แต่หากรู้ว่ากระทั่งชายารองก็เป็นเธอเองที่เลือกให้โมจิงอี้ เกรงว่านางจะกังวลใจมากกว่านี้ เถาเอ๋อเห็นท่าทางนางที่คล้ายกับเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตน ก็โมโหจนเผลอกระทืบเท้า พระชายา ท่านอ๋องแต่งชายารอง เช่นนั้นนางจะอยู่ที่ใด ท่านเป็นชายาเอก ยังอาศัยอยู่เรือนซึ่งลับตาคนที่สุดในจวนอี้หวาง ท่านอ๋องคงจะไม่จัดให้ชายารองที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อยู่ในเรือนที่ไกลกว่าท่านหรอกใช่หรือไม่ เช่นนั้นหากนางอาศัยที่เรือนหลัก คนในจวนจะมองท่านอย่างไร พระชายาไม่ทรงกังวลเลยสักนิดจริงหรือเพคะ โมอิงซีถอนหายใจ อยากบอกเด็กสาวมากว่า ชายารองผู้นั้นถูกกำหนดให้อยู่เรือนเดียวกับพวกเธอ นี่ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าที่สุด ถ้าหากสามารถขอร้องโมจิงอี้ให้หวีจือถงอาศัยที่เรือนหลักได้ เธอก็อยากจะทำ แต่ก็ทำไม่ได้ ไม่รอมู่อิงซีไขข้อสงสัยให้กระจ่าง ในเรือนก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นไม่หยุด เถาเอ๋อรีบวิ่งไปเปิดประตู ในเวลาอันรวดเร็วก็วิ่งกลับมาอีกครั้ง สีหน้ายังคงบึ้งตึง เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจ พระชายา เป็นท่านพ่อบ้านเก๋อเพคะ พ่อบ้านเก๋อยืนอยู่หน้าประตูห้องหนังสือ เขายกมือเคาะประตู ทำความเคารพแล้วกล่าว พระชายา ข้าน้อยปฏิบัติตามคำสั่ง มาที่นี่เพื่อจัดเตรียมเรือนทิศตะวันตก ตามสบาย พระชายาทรงพักอยู่ห้องด้านตะวันออกของเรือนทิศตะวันตก ข้าน้อยจึงให้พวกเขาจัดเตรียมห้องด้านตะวันตกไว้ เช่นนี้ดีหรือไม่ มู่อิงซีพยักหน้า ขณะที่รอพ่อบ้านเก๋อสั่งคนรับใช้ของจวน ให้จัดการตกแต่งห้องทางด้านตะวันตก เถาเอ๋อก็มีสีหน้ากลุ้มอกกลุ้มใจอย่างยิ่ง พระชายา เหตุใดเรือนทิศตะวันตกของเราจึงต้องจัดเตรียมที่ทางด้วยเล่าเพคะ โมจิงอี้ให้ชายารองมาอาศัยที่เรือนนี้ หากไม่จัดเตรียมที่นี่ จะให้จัดเตรียมที่ใด ที่แท้พระชายารองก็จะมาอยู่ที่นี่ หลังได้ยินเช่นนั้น ใบหน้าเถาเอ๋อก็พลันปรากฏความสับสน นางพูดไม่ออกว่าดีใจหรือเสียใจ ดีใจที่พระชายาไม่ได้โชคร้ายที่สุด เสียใจที่เรือนของพวกนางต้องแบ่งครึ่งหนึ่งให้พระชายารอง วันที่โมจิงอี้จะรับชายารองเข้าจวน ใกล้เข้ามาแล้ว มู่อิงซีไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ จึงใช้ชีวิตตามปกติ ทำในสิ่งที่ต้องทำทุกวัน เรือนทิศตะวันตกลับตาผู้คน ขอเพียงเธอไม่เดินออกไป ก็จะไม่ได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเรือน และไม่มีใครให้ไถ่ถามทว่าเถาเอ๋อไม่ได้สงบเยือกเย็นเช่นนั้น ในช่วงเช้าตรู่นางจะรีบออกจากเรือนเพื่อไปสืบสถานการณ์ ผ่านช่วงเช้าไป เถาเอ๋อจึงกลับมาที่เรือน บนหน้าปิดบังความดีใจลิงโลดไม่อยู่ นางหมุนตัวไปรอบๆโม่อิงซีที่ตากสมุนไพรอยู่ โม่อิงซีจ้องมองนาง มีเรื่องอะไรที่ทำให้เจ้าดีใจกัน พระชายาบอกข่าวดีท่านเรื่องหนึ่ง ได้ยินว่าเมื่อคืนวานท่านอ๋องไม่ได้กลับจวน ผู้ที่ไปจวนอีเพื่อรับเจ้าสาวมิใช่ท่านอ๋อง เป็นองครักษ์เอ๋อไปแทน ในเมื่อท่านอ๋องไม่อยู่ อีกสักครู่เจ้าสาวจะมาแล้ว เช่นนั้นต้องไหว้ฟ้าดินไม่ได้แน่ เถาเอ๋อพูดอย่างลำพองใจ น่าเสียดายที่ถ้อยคำของนางยังไม่ได้รับการตอบสนองจากมู่อิงซี ใบหน้านางจึงง้ำงอลง พระชายา ได้ยินข่าวดีเช่นนี้ ท่านไม่ดีใจหรือ มู่อิงซีชะงักมือจากการตากสมุนไพร คิ้วขมวดเล็กน้อยอย่างครุ่นคิด เธอไม่รู้สึกเลยสักนิดว่ามีอะไรที่ควรค่าแก่การดีใจ เช่นนั้นแขกเหรื่อที่มาดื่มสุรามงคลล่ะ หากโม่จิงอี้ไม่ปรากฏตัว มากคนก็ยิ่งมากความ พรุ่งนี้ในเมืองหลวงต้องมีข่าวไม่ดีเผยแพร่ออกไปแน่หวีจือถงนั้นหากอยู่ร่วมกันได้ดีก็ดีไป แต่ถ้าหากนางมีนิสัยเจ้าเล่ห์แสนกล ตัวเธอที่ถูกโมจิงอี้เมินเฉย ต้องอาศัยอยู่กับอีกฝ่าย จะไม่พบเจอกับปัญหาได้อย่างไรกัน ท่านพ่อบ้านเก๋อเป็นผู้ต้อนรับเพคะ เถาเอ๋อเห็นโมอิงซีไม่พูดอะไรจึงเอ่ยต่อ พระชายา ท่านอ๋องไม่ยินยอมไหว้ฟ้าดินกับบุตรสาวคนโปรดของจวนอีหรือนี่แสดงว่า เถาเอ๋อเก็บความคิดเพ้อฝันในหัวเจ้าไปซะ นี่ไม่ได้แสดงถึงอะไร อย่าเอาแต่คิดว่าข้ากับเขาครองคู่ ลืมไปแล้วหรือว่าข้าเองก็ไม่เคยไหว้ฟ้าดินกับเขา แม้เวลานั้นเธอจะสลึมสลือมึนงงเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนได้สติ เธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องหอแล้ว นี่ยืนยันได้ว่าเธอเองก็ไม่เคยไหว้ฟ้าดินกับโมจิงอี้มาก่อน ความลิงโลดของเถาเอ๋อหยุดลงทันที ไม่ผิด พระชายาและท่านอ๋องเองก็ไม่เคยไหว้ฟ้าดิน มองดูสีหน้าผิดหวังของเถาเอ๋อโมอิงซีส่ายหน้าอย่างจนใจ หลังตากสมุนไพรเรียบร้อย จึงตบที่บ่านางเบาๆ แล้วบอก ช่วยข้ายกน้ำมาถังหนึ่งสิ ทางฝั่งนี้เจ้านายไม่กังวลแต่สาวใช้กังวล เกี้ยวเจ้าสาวของหวีจื่อถงซึ่งอยู่ภายใต้การนำทางของเก๋อเฉากำลังเดินทางมาที่ประตูหลังของจวนอี้หวางเลิ่งหมัวมัวแม่นมของหวีจื่อถงพอเห็นเช่นนั้นก็ตกใจขึ้นมาทันทีรีบวิ่งไปทางด้านหน้าหยุดม้าของเก๋อเฉาไว้ องครักษ์เก๋อเหตุใดประตูทางเข้าดีๆไม่รู้จักไปเจาะจงเดินอ้อมมาทางประตูหลังนี่หมายความว่าอย่างไร เลิ่งหมัวมัวเอ่ยด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์แค่ท่านอ๋องอี้ส่งองครักษ์มารับเจ้าสาวก็ทำให้ท่านผู้เฒ่ากับฮูหยินไม่พอใจอย่างยิ่งแล้วตอนนี้เจ้าสาวยังไม่สามารถเข้าประตูใหญ่ของจวนอี้หวางนี่เห็นได้ชัดว่ากำลังจงใจทำให้จวนหวีต้องอับอายเก๋อเฉาถูกเหลิงหมัวมัวซักถามคิ้วไม่ขยับสักนิดขณะเอ่ยตอบด้วยคำพูดที่ถูกสั่งมา นี่คือประสงค์ของท่านอ๋องข้าเพียงทำตามคำสั่งท่านอ๋องบอกว่าหากท่านไม่ยินยอมสามารถไม่เข้าจวนอี้หวางได้เรื่องนี้ไม่บังคับขอรับ เหลิงหมัวมัวกัดฟันเจ้าสาวก็รับมาแล้วแม้แต่ประตูก็ไม่ได้เข้าเรื่องนี้หากมีใครพูดออกไปมีแต่จะทำให้ถูกผู้คนหัวเราะเยาะหยันจนฟันร่วง ขอถามองครักษ์เก๋อท่านอ๋องตอนนี้อยู่ที่ใด ไม่ทราบขอรับ ตอบสี่คำนั้นแล้วม้าของเก๋อเฉาก็เดินหน้าต่อคนยกเกี้ยวเห็นเขานำทางไปด้านหน้าก็ติดตามไปกระทั่งเกี้ยวเจ้าสาวถูกยกไปถึงประตูหลัง ไถหมัวมัวเรื่องต่อจากนี้มอบให้ท่านดูแล เก๋อเฉาบอกแล้วกระโดดลงจากหลังม้าดึงผ้าแพรสีแดงบนร่างตัวเองออกก่อนจะหมุนตัวเดินจากไปไถหมัวมัวปฏิบัติตามคำสั่งพ่อบ้านเก๋อมารออยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วนางไม่สนใจสีหน้าที่กลายเป็นเขียวค้ำของเหลิงหมัวมัวยิ้มตาหยีขณะเคาะประตูเปิดเกี้ยวเจ้าสาวหวีจือถงถูกประคองลงมาโดยบ่าวไพร่ซึ่งติดตามนางมาทั้งด้านซ้ายด้านขวานางสวยสดงดงามอยู่ในเกี้ยวรอคอยที่จะเป็นเจ้าสาวคลุมศีรษะด้วยผ้าแดงหลังก้าวออกจากประตูบ้านตนก็ถูกพาไปนั่งในเกี้ยวจึงไม่รู้ว่าผู้ที่มารับตนคือเก๋อเฉาเวลานี้นางกำลังรอคอยที่จะไหว้ฟ้าดินแต่กระทั่งไถหมัวมัวเตือนนางให้ยกเท้าเข้าประตูก็ยังไม่ได้ยินเสียงแซ่ซ้องของแขกเหรื่อรอบข้างบรรยากาศเงียบสงัดจนน่าแปลกใจ เสี่ยวเชียน พระชายารอง เวลานี้เจ้าสาวไม่ควรพูดอะไร อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว ไถหมัวมัวที่อยู่ด้านข้างเอ่ยเตือน คำพูดที่รออยู่ตรงปากหวีจือถง จึงทำได้เพียงถูกกลืนลงไป แต่ความสงสัยภายในใจกลับยิ่งมากขึ้น ไถหมัวมัวและสาวใช้ในจวน พานางและข้าทาสที่ติดตามนางมาสองคน รวมกับแม่นมตรงไปยังเรือนทิศตะวันตก ยิ่งเดินยิ่งลับตาคน เพราะเป็นบุตรสาวคนโปรด ในวันปกติหวีจือถงจึงเดินค่อนข้างน้อย ครั้งนี้อดทนเดินจนปวดเท้า ก็ยังไม่หยุดสักที ในที่สุดนางก็เริ่มกระสับกระส่าย เหลิงหมัวมัวระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่ นางเดินไปข้างหน้า จับแขนหวีจือถงไว้ ประจันหน้าซักถามกับไถหมัวมัว นี่จะส่งพระชายารองของพวกเราไปที่ใด หอมงคลน่าจะมิได้ไปทางนี้ ข้ารับคำสั่งจากท่านอ๋อง ส่งพระชายารองกลับห้องหอ ไร้สาระ ฟ้าดินยังไม่ได้ไหว้ กลับห้องหออะไรกัน ท่านอ๋องไม่อยู่ที่จวน วันนี้ไหว้ฟ้าดินไม่ได้ ท่านอ๋องสั่งไว้แล้ว หากพระชายารองยืนกรานจะไหว้ฟ้าดิน องครักษ์เก๋อสามารถทำหน้าที่แทนได้ไถหมัวมัวตอบพลางยิ้ม ทว่าคำตอบนี้กลับยั่วโมโหหวีจือถงได้อย่างถึงที่สุด นางดึงผ้าคลุมศีรษะออกอย่างรวดเร็ว มองไถหมัวมัวอย่างไม่อยากเชื่อ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ